สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับอีกหนึ่งกิจกรรมของศูนย์การกำลังสำรองอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ๆจะพาน้องๆเยาวชนของศูนย์การกำลังสำรอง ไปทัศนศึกษานอกสถานที่ที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดราชบุรี ในกิจกรรม เอ อาร์ ซี Youth Summer Camp สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งในการทำกิจกรรมวันนี้ พี่ๆจะพาน้องๆไปเที่ยวในสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดราชบุรี ได้ทำกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็เล่นกิจกรรมต่างๆด้วยกันค่ะ สำหรับภาพกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ น้องๆเยาวชนรู้อยู่แล้วว่ายาเสพติดไม่ดีถูกต้องไหมคะ วิธีที่เราจะเลี่ยงยาเสพติด คือเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคำถามที่หนึ่งยากไปไหม อ่ะน้องสาหนูบอกโทษของยาเสพติด วันนี้ยาเสพติดคืออะไรลูกที่หนูจะบอกข้อเสีย เป็นภัยต่อสังคมหนึ่งแล้วมีอะไรอีกไหมลูก ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ทัศนศึกษาแห่งแรกแล้วนะคะ วันนี้เน่งก็อยู่กับน้องอูนะคะ เด็กชายนิลพัฒน์พันวิชยากูลค่ะ น้องอูเป็นมัคคุเทศก์น้อยศูนย์การกำลังสำรองนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องอูจะพาไปเที่ยวกันค่ะ น้องอูตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่สวนสัตว์เขาประทับช้างครับ
อ่าค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นทำยังไงดีเราไปกันเล
อ่าไปกันเลย
ย
เต่าอัลดาบ้าครับเป็นเต่าที่ใหญ่อันดับสองของโลกครับ ตอนนี้เราก็ถึงกรงหมีควายและหมีหมานะครับ ดูเลยสิครับน่ารักมากเลยครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็พาน้องๆ เยาวชนของศูนย์การกำลังสำรองนะคะ มาเที่ยวที่อุทยาน อุทยานแห่งนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
อุทยานหินเขางูค่ะ
อ่ะน้องปายช่วยอธิบายสักนิดนึงได้ไหมคะ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อุทยานหินเขางูนะคะ เป็นสวนสาธารณะภูเขาหินปูนในจังหวัดราชบุรี ในอดีตนะคะ เคยเป็นแหล่งระเบิดหินสำหรับนำไปใช้งานจนเสื่อมโทรมตามสภาพนะคะ
อือฮึ
ถูกปล่อยให้กลายเป็นเหมืองร้างต่อมาทางจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้พัฒนาภูมิทัศน์ให้กลายเป็นสวนสาธารณะและสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็บรรยากาศในการท่องเที่ยววันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวให้น้องปายพาพวกเราไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ ไปเลยไหมคะน้องปาย
ไปเลยค่ะ
เย้ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะคะ Now we are in Phetchaburi with องุ่นองุ่น Can you introduce this place?
Yes, so now we are here in Phetchaburi province. Today, I will take you to know one of the attraction in Phetchaburi,
อือฮึ
the most famous historical site of Phetchaburi province, and became a symbol of this province by default. With the beauty of Phra Nakhon Khiri had been revealed by the reign of King Rama the Fourth. Most people in Phetchaburi is still call Khao Wang to the present day.
โอเค เราจะไปเที่ยวกันได้เลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์การกำลังสำรอง โคกหนองนาศูนย์การกำลังสำรองค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งท้ายในการทัศนศึกษา เอ อาร์ ซี Youth Summer Camp สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ค่ะ ส่วนภาพกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม เอ อาร์ ซี Youth Summer Camp สองพันยี่สิบสาม ในนามของตัวแทนน้องๆเยาวชนศูนย์การกำลังสำรอง ขอขอบคุณคณะผู้บังคับบัญชาศูนย์การกำลังสำรองหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ที่มอบโอกาสให้น้องๆได้ไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ค่ะ และสำหรับกิจกรรมในครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ